ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอีฟก็อยู่ที่ร้านนะคะแล้วก็จะมาทำคลิปนะคะ แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการเรียนเป็นช่างสักคิ้วนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นช่างสักคิ้วเนาะอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองเนาะต้องมีอะไรบ้างช่วงท้ายๆคลิปนะคะอีฟจะมาทำ mini tour นะคะ เป็นร้านของอีฟเองเนาะเป็นในห้องสักนะคะว่าจะแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ซื้อได้ที่ไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือคลิปนี้จะบอกไว้ให้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่ส่งคำถามมาให้ว่าอยากรู้ว่าเตียงสักต้องซื้อที่ไหนยังไงเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีงบก้อนแรกในการเปิดร้านจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ อย่างที่เกริ่นกันไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าถ้าจะเป็นช่างสักหรือว่าอยากจะเปิดร้านสักเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างเนาะก็ถือว่าวันนี้เป็นการพูดคุยกันละกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นในอาชีพช่างสักมันควรมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยอีฟจะแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเป็นช่างสักจริงๆอ่ะขอให้ไปเรียนนะคะ อย่าเปิด YouTube แล้วทำตาม อย่าฝึกแบบอย่าอ่าน อย่าแบบจำเขามาแล้วมาลองทำตามแบบว่าแบบไม่ลงทุนอะเพราะอีฟรู้สึกว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มันค่อนข้างมีความเสี่ยงทั้งตัวช่างเองแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เสี่ยงที่จะทำงานออกมาไม่ดีหรือว่างานไม่สวยเนาะหรือว่า ทำให้แบบเขาผิวแหกหรือว่ามีการแบบเสียหายอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะคะ มันมีเรื่องของความเสี่ยงในการแบบเกิดโรคนะคะโรคติดต่ออะไรต่างๆเงี้ยเพราะว่าการสักเนี่ยมันเป็นการที่เราใช้เข็มเนาะทำงานกับผิว มันก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับพวกเลือดสารคัดหลั่งหรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแบบติดโรคติดต่อที่มันสามารถแบบว่าผ่านทางลมหายใจอะไรเงี้ยเพราะว่าการสักคิ้วตาปากเนาะ การสักเพื่อความงามบางครั้งเนี่ยค่ะหน้ามันใกล้กันหน้ามันแบบ มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้กันมากอะดังนั้นนะคะการเกิดโอกาสในการแบบว่าแบบหายใจรดกันมันก็มีเยอะนะคะ แล้วก็การที่ได้สัมผัสเลือดน้ำเหลืองสารคัดหลั่งอะไรต่างๆ ของลูกค้ามันก็มีเช่นกันดังนั้นควรไปเรียนนะคะ ใครที่อยากเป็นช่างจริงๆขอแนะนำว่าให้ไปเรียนนะคะ ราคาค่าเรียนมันก็แล้วแต่ที่เนาะมันก็มีตั้งแต่ราคาแบบ 20,000อะแบบประมาณแบบ20,000ต้นๆไปจนถึงหลักแสนก็มีนะคะ แล้วแต่สถาบันแล้วแต่สถานที่นะคะ ก็ถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็ขอให้ไปเรียนที่ที่เขาสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยด้วยเนาะเราก็จะได้เรียนในเรื่องของ skin structure นะคะ เรื่องการจรรยาบรรณช่างสักเรื่องการปฏิบัติตัวในการสักเรื่องความปลอดภัย เรื่องโรคติดต่อหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็จะได้เรียนหมดเลยนะคะ ในส่วนของการเรียน PMU อย่างคอร์สของ อีฟเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้ขายคอร์สนะแต่ว่าแนะนำเฉยๆซึ่งส่วนมากนะจะเป็นแบบนี้นะ ก็นอกจากที่จะสอนเรื่องแบบว่าการ รูปหน้าเรื่องความงามอะไรใด ๆ แล้วเนี่ยก็คือเรื่องชั้นผิวเรื่องการเลือกอุปกรณ์ เรื่องการทำความเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ทุกที่จะต้องสอนเหมือนกันหมดเพราะมันเป็นสิ่งที่ช่างสักนะคะ ไม่ว่าจะสักตัวสักคิ้วสักตาปากอะไรก็แล้วแต่ควรจะรู้นะคะ แล้วก็ควรจะมีมาตรฐานเดียวกันก็คือมาตรฐานความสะอาดปลอดภัยนั่นเองนะคะแล้วก็ลำดับต่อมานะคะก็คือควรลองดูว่าตัวเองอยากจะวางทิศทางในธุรกิจของตัวเองไปในทางไหน ตัวเองอยากจะเป็นช่างแล้วก็เปิดร้านเล็กๆทำเองคนเดียวหรือว่าทำร่วมกับเพื่อนหรือยังไงก็ลองดูว่าอยากให้ร้านตัวเองไปในแนวทางไหนหรือถ้าบางคนตั้งใจมาเรียนเพื่อที่จะไปทำธุรกิจหมายความว่าตัวเองจะไปมีลูกน้องอีกทีนึงจะไปเป็นอาจจะไปจ้างช่างอีกทีนึงแต่ตัวเองมาเรียนเพื่อให้รู้และเพื่อให้ทำเป็นเพื่อให้ไป QC ลูกน้องได้อะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องดูว่าเราจะอยากให้ธุรกิจเรามันไปในทิศทางนี้นะลองเขียนใส่กระดาษก่อนว่าอยากให้ร้านตัวเองเป็นร้านแบบไหนแต่ถ้าแบบเป็นสายแบบเป็นสายติดสายชิลแบบอีฟอยากทำร้านแบบมินิมอลมีลูกค้าแบบวันละประมาณ3เคสแล้วมีลูกศิษย์เดือนละประมาณแบบ 5-10 คนก็พออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเบาๆทำคนเดียวหรือว่าทำกับเพื่อนอีกคนนึงก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะได้รู้ว่า scope ในการทำงานของเรามันควรจะเป็นแบบไหนนะคะก็อันนี้ก็คือมันปัจเจกมากเลยอะมันแล้วแต่บุคคลอะว่าเขาอยากให้เป็นแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือก่อนที่จะทำร้านจริงจังแบบลงทุนเงินเยอะๆอะเราต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนนะว่าลูกค้าของเราคือใครนะคะอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการตลาดเนาะการแบบว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแบบหลังจากที่ เรามี skill ละเรารู้เรื่องในการทำงานและเรารู้หลักการนู่นนี่นั่นและอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาดูว่าทิศทางในธุรกิจของเราอยากให้เป็นแบบไหนอยากให้เป็นร้านเล็กๆหรืออยากให้เป็นธุรกิจที่มันค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะคะก็ลองเขียนใส่กระดาษดูลอง list ดูนะคะแล้วก็ในส่วนของคำถามที่เจอมานะคะที่บอกตอนต้นคลิปก็คืออยากรู้ว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆในการเปิดร้านช่วงแรกเนี่ยมันจะต้อง ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ซื้อของประมาณเท่าไหร่อันนี้อีฟไม่สามารถตอบ exactly ให้ทุกคนได้ว่าจะต้องใช้เงินแบบ 100,000 บาท 500,000 บาท 1 ล้านบาทหรือเท่าไหร่คือแต่ละคนอ่ะมันมีสไตล์ในการ ตกแต่งร้านหรือว่าวางแนวทางของร้านที่มันค่อนข้างต่างกันดังนั้นเราดู budget ของตัวเองก่อนนะคะแล้วก็สามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ค่อยๆซื้อของมาเติมทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าของที่จำเป็นที่จะต้องมีจริงๆในการทำงานที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือ1เตียงสักนะคะซึ่งเตียงสักเนี่ยมีราคาตั้งแต่1,000 กว่าบาทไปจนถึงราคาหลักหลายหมื่นเลยก็มีนะคะก็ดูว่าตัวเองมีงบ แค่ไหนนะคะเราก็เลือกเตียงที่มันราคาไม่แพงก่อนก็ได้ที่แค่ให้เรานั่งทำงานแล้วเราไม่ปวดหลังอ่ะ ก็ซื้อหรือถ้ายินดีที่จะซื้อเตียงที่มันดีๆไปเลยให้ลูกค้านอนสบายแล้วเราทำงานแบบใน position ที่มันสบายก็อันนั้นก็คือแล้วแต่ก็ซื้อไปเลยซื้อดีๆไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะคะเพราะเตียงสักส่วนใหญ่นี่ก็คือไม่ได้เป็นอะไรที่มันเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็เก้าอี้ช่างนะคะเก้าอี้ช่างก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยเลือกแบบไหนเก้าอี้กลมเก้าอี้อานม้า เก้าอี้แบบเลื่อนได้เลื่อนไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือลองถ้าเป็นไปได้นะคะไปที่ร้านแล้วไปลองนั่งดูว่าตัวเองอ่ะ ถนัดแบบไหนนะคะความสูงเก้าอี้ปรับได้ไหมความเอนความอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองไปดูว่าตัวเองถนัดแบบไหนแล้วก็ซื้อก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหลายพันบาทเช่นกันนะคะเก้าอี้ช่าง ก็ลองดูตาม budget ของตัวเองนะคะตามความเหมาะสม ถัดมาที่จำเป็นเลยก็คือเป็นโคมไฟนะคะ เพราะว่าการทำงานสักเนี่ยอีฟว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำงานของช่างก็คือเรื่องแสงสว่างนะคะ ควรจะทำงานในที่ที่มันแสงมากพอเพราะเราใช้สายตาแล้วเราใช้ร่างกายของเราในการทำงานเป็นระยะเวลานานดังนั้น ถ้าเรานั่งปวดหลังแล้วเนี่ยแล้วยังทำงานในที่ที่แสงมันไม่พออีกอะดวงตาเราอะจะทำงานให้เราหาเงินให้เราไปได้กี่ปีนึกออกไหมก็เลือกโคมไฟที่เหมาะกับตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะเลือกเป็นไฟที่แบบว่ามันมี2แบบเขาเรียกว่าอะไรมี2ขาอะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะก็ได้นะคะ ราคาประมาณ 2-4 พัน อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่แบรนด์นะคะอีฟไม่แน่ใจราคา exactly เพราะว่ามันเคยเห็นมีหลายราคามากที่มันเป็นแบบเดียวกันอะไรเงี้ยก็อาจจะแตกต่างยี่ห้อราคาก็อาจจะต่างกันไปด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้ ring light ตัวอีฟเองอีฟใช้ ring light นะคะอีฟใช้ ring light 18 นิ้วกำลังจะซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ว่าจะซื้อ 20 นิ้วเพราะอีฟรู้สึกว่า ring light เนี่ยแสงเขาค่อนข้างคมนะคะ แสงเขาค่อนข้างชัดค่อนข้างคมเวลาเราทำงานเนี่ยเรามองเห็น พื้นผิวค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะ คิ้วตาปากอะไรเงี้ยอีฟใช้ ring light หมดแล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยค่ะมันก็จะได้ความคมของ ring light และอีกอย่างหนึ่งตาลูกค้าจะเป็นวงๆแบบสวยเวลาถ่ายออกมามันก็จะได้ภาพที่มันสวยด้วย แล้วก็จะมี softbox เสริมมา softbox อันนี้อีฟมี 3 อันเพราะว่า softbox เขาจะให้แสงที่มันค่อนข้างนวลนะคะมันจะทำให้ผิวลูกค้ามันดูแบบดูนวลดูผ่องขึ้นนะคะแล้วก็ station ในการวางอุปกรณ์ที่ใช้แต่ละเคสนะคะก็สามารถซื้อเป็นโต๊ะแบบโต๊ะสนามก็ได้ที่มันเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยเอาไว้วางของอะไรเงี้ยหรือจะซื้อเป็นลิ้นชักเป็นชั้นอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเราว่าเราจะซื้อแบบไหนนะคะแล้วก็ต่อมาก็น่าจะเป็นพวกเครื่องสักนะคะเครื่องสักเข็มสักนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะเปิดร้านเป็นร้านสักคิ้วอย่างเดียวไหมถ้าเปิดร้านสักคิ้วอย่างเดียวเป็นสักประเภทไหนต้องใช้เครื่องหรือว่าต้องใช้ตัวเต้าเพี้ยนเต้าเพี้ยนก็คือ ที่เราใช้ในงาน microblading นะคะเต้าเพี้ยนแล้วก็มีใบมีดอะไรใดๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้แบบนั้นไปก็ดูว่าตัวเองเรียนแบบไหนมาแล้วก็อยากให้ร้านมีบริการแบบไหนบ้างเป็นคิ้วอย่างเดียวหรือเปล่าถ้าเป็นคิ้วอย่างเดียวก็อาจจะมีแบบทุกเทคนิคต้องใช้เต้าเพี้ยนไหมต้องใช้เข็มไหมต้องใช้เครื่องไหมอะไรเงี้ยก็ดูว่าของที่ตัวเองต้องใช้อ่ะมันมี อะไรที่จำเป็นบ้างนะคะเครื่องเนี่ยก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยเครื่องสักนี่มีราคาตั้งแต่หลักร้อยเลยค่ะหลักร้อยประมาณแบบ5 6 700ขึ้นไปจนถึงหลักที่มันแบบเกือบถึงแสนก็มีนะคะเข็มสักก็มีตั้งแต่ราคาหลัก10 บาทไปจนถึงหลักหลายร้อยบาทเช่นกันแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ความถนัดของช่างอีฟจะไม่บอกว่าควรจะใช้เครื่องแบบไหนแล้วจะสักออกมาได้สวยอีฟมองว่าเครื่องสักเป็นเหมือนปากกาเป็นเหมือนดินสออ่ะก็คือถ้าเราใช้ปากกาแพงแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราลายมือไม่สวยอะค่ะลายมือเรามันก็จะเป็นลายมือเราอยู่ดีดังนั้นนะคะก็ลงทุนกับ skill ของตัวเองให้เยอะๆเรื่องอุปกรณ์เนี่ยก็ใช้เท่าที่ตัวเองถนัด เขาเรียกว่าอะไรอะเหมาะมือถนัดอะไรเงี้ยก็ลองเลือกดูนะคะ ส่วนสีสักนะคะหมึกสักหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เช่นแบบพวกครีมชาหรือว่าพวก instant น้ำแบบที่มันเป็นขี้ผึ้งหรือเป็นยาชาน้ำหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็อยากให้ลงทุนกับตรงนี้นิดนึงเลือกซื้อของที่มันค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีนะคะ จากสถาบันที่ มีใบรับรองความปลอดภัยหรือว่าเป็นสถาบันที่เชื่อถือได้นะคะ ก็ซื้อมาใช้ก็คืออีว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ควรลงทุนอะเพราะว่าอุปกรณ์อื่นๆอะอย่างที่รู้กันมันก็ไม่ได้ราคาแพงอย่างเช่นพวกเข็มเอ้ยไม่ใช่สิอย่างเช่นพวกสำลีทิชชู่ cotton bud อะไรเงี้ยค่ะจานกระดาษอะไรเงี้ยมันก็ราคาหลักหน่วยอะมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราลงทุนกับพวกหมึกพวกยาชาพวกเข็มพวกอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ ก็เลือกที่คุณภาพดีนิดนึงนะคะ ก็จะได้ปลอดภัยทั้งกับลูกค้าแล้วก็กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนของอื่นๆที่มันเป็นของจิปาถะอย่างเช่นพวกdecoration ในร้านอย่างเงี้ยค่ะโซฟาโต๊ะหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยอีฟมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันควรมาทีหลังอะแบบถ้าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะซื้อตั้งแต่เริ่มต้นทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยๆเพิ่มค่อยๆเติมก็ได้ตัวอีฟเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่ามีแบบ full option ตั้งแต่ตอนแรกอีฟก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเติม พออยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเราขาดอะไรเราต้องเพิ่มอะไรเราต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มเติมเอาทีหลังได้ แต่ว่าของที่มันจำเป็นต้องใช้ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้เริ่มก่อน แล้วก็อาจจะไม่ต้องเริ่มซื้อแบบว่าสต็อกเยอะอะไรเงี้ยเนาะก็ซื้อที่จำเป็นที่ต้องใช้จริง ๆ ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆขยับขยาย อันนั้นน่าจะดีกว่าจะลดความเสี่ยงได้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชั้น 2 กันเดี๋ยวจะพาทัวร์ว่าห้องสักของอีฟนะคะ มันมีอะไรบ้างเผื่อจะเป็นไอเดียให้ใครได้พอเห็นภาพได้เนาะว่าเอออยากจะแต่งร้านให้มันเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าของร้านอีฟเนี่ยก็จะไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าอีฟชอบแบบสไตล์แบบมินิมอลอะไรเงี้ยไม่ได้มีbuilt-in ไม่ได้มีอะไรเลยแบบโล่งๆ clean ๆเลย แต่ว่าก็ให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันเนาะว่าถ้าใครอยากจะทำร้านหรือว่าอยากจะเริ่มต้นจัดร้านอะไรเงี้ยมันต้องมีอะไรบ้างประมาณไหนก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จะเป็นโต๊ะเรียนนะคะก็คือเป็นของที่ใช้เอาไว้สอนจริงๆนะคะ ยังมีแบบว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ วางไว้อยู่นะคะ ก็เวลานักเรียนมาเรียนนะคะ ก็จะเรียนตรงนี้นะคะ มีอุปกรณ์ในการฝึกนะคะ มีหนังมีสีมีอะไรต่างๆ ที่เราใช้ฝึกกันจริง ๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เรียนตรงนี้จริงๆเนาะก็อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนเล็ก ๆ ของอีฟนะคะ เพราะว่าอีฟรับนักเรียน private เนาะก็จะมีแค่ 1-2 คนในแต่ละคลาสนะคะ อันนี้จะเป็นใบประกาศนะคะ certificate ของอีฟที่เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่อีฟเอามาโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ เพื่อที่จะไปดูกันว่า ห้องสักของที่ร้านนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่เปิดห้องเตรียมเอาไว้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ <laughs> มีที่นอนเด็กด้วย จะเป็นในส่วนของที่นั่งรอนะคะ เวลาลูกค้าเพิ่งมาถึงก็จะให้กรอกเอกสาร consult ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวแบบ เป็นวิวแบบโรงเรียนนะคะ วิวให้ลูกค้ามองสวยๆ ก็คือแต่ว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าอยากจะปิดม่านก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานฝีมือของอีฟเองนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องสักนะคะที่พี่อีฟใช้ทำงานจริงๆในทุกวันเลยนะคะ วันนี้ไม่มีลูกค้าก็เลย ถือโอกาสพามาดูนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะแล้วอยากรู้อันนี้ก็แชร์เนาะเป็นไอเดียสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียงที่อีฟใช้บ่อยที่สุดโอ้ยหอบนะคะ จะเป็นเตียงที่อีฟใช้บ่อยที่สุดเตียงตัวนี้นะคะ ก็มันจะสามารถปรับได้นะคะ ปรับระดับได้ว่าจะตั้งแค่ไหนหรือว่านอนราบ 180 เลยก็ได้นะคะ เตียงเนี้ยอีฟจะใช้ทำพวกคิ้วตาปากนะคะ แล้วก็ไฟ ring light อันนี้จะเป็นไฟที่อีฟใช้เพราะว่ามันค่อนข้างสว่าง แล้วก็เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยมันจะมองเห็นค่อนข้างชัดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น station นะคะ เวลาอีฟทำงานเนี่ย อีฟก็จะเอา โต๊ะอันนี้ค่ะเป็น station ก็คือวางของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ของลูกค้าหนึ่งคนก็จะจัดมาเฉพาะลูกค้าแต่ละท่านเลยนะคะ แบบว่าจัดใหม่เรียงใหม่เข็มเขิมอะไรทุกอย่างเป็นของใหม่หมดเลยเสร็จแล้วก็ต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็เช็ดฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหมอนที่เอาไว้ให้ลูกค้าลองขานะคะ เพราะว่าเวลาทำคิ้วทำปากอะไรเงี้ยมันจะนอนค่อนข้างนานเนาะเอาหมอนให้เขาลองตรงใต้เข่ามันจะทำให้เขาลดอาการปวดหลังได้อะไรอย่างงี้ก็เป็นอันนี้เป็น trick นะคะเล็กๆ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เป็นเก้าอี้อานม้าที่อีฟแบบว่าถนัดนั่งตัวนี้นะคะ ที่ wrap เอาไว้นี่ก็คือไม่อยากให้เบาะสีขาวมันเปื้อนนะคะ ก็เลย wrap แล้วก็เปลี่ยนประมาณแบบ ช่วงหนึ่งก็เปลี่ยนอันนี้จะเป็น นั่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ปวดหลังมันเหมือนมันจะ support สรีระของช่างได้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะแบบว่า ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ก็ถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้นะคะ สามารถใช้ที่มันแบบเป็นราบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเก้าอี้กลมแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเตียงนี้นะคะ เตียงนี้จะเป็นเตียงที่อีฟใช้ในการสัก ตัวเนาะ เป็นแบบ body tattoo ต่างๆ หรือว่าใช้ในการสักพวก ลบรอยแผลเป็น ลบรอย แตกลายอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เตียงนี้ ตัวนี้จะสูง เตียงนี้จะสูงกว่าเตียงแรกนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้เราถนัดขึ้นในการทำงานนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่รองแขนเวลาสักตัวนะคะ มุมนี้จะเป็นเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็เก็บพวก stencil ต่างๆ ที่ทำเอาไว้รอลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ปริ้นแบบเวลาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เก็บเอกสารของลูกค้าบางแบบพวก ข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในชั้นนั้น มานะคะจะเป็น store นะคะ store ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่อีฟเก็บพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์ที่อีฟใช้ในการทำงานจริงๆนะคะ ก็จะมีพวกสีสักนะคะจุกใส่สี เข็มหรือว่าเครื่องอะไรต่างๆเนาะก็อีฟจะมาเลือกของมาเลือกพวกของพวกสีอะไรเงี้ยค่ะจานกระดาษพวกผ้าคลุมถุง กางเกงใน เสื้อในสำหรับลูกค้าที่เขามาทำรอยแตกลายอะไรเงี้ยค่ะ cotton bud สำลีเข็มยาชาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะมาหยิบจากตรงนี้สำหรับหนึ่งท่านนะคะก็คือจะมี เป็นเซตหนึ่งอะเตรียมไว้แล้วเราก็ไปวางใน station ก็คือจะไม่มีการแบบเดินหยิบเดินหยิบ หมายถึงว่าถ้าวันนี้ลูกค้ามาสักคิ้วอย่างเงี้ยก็จะหยิบของให้พอกับการสักคิ้วกับลูกค้าท่านนี้แล้วก็ถ้ามันไม่พอจริงๆก็จะต้องถอดถุงมือแล้วก็ทำการไปหยิบของใหม่เพื่อที่จะมาวางเพื่อที่ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อใดๆนะคะแล้วก็ทำงานเสร็จก็ทิ้งขยะ พวก ทิชชู่พวกอะไรเงี้ยก็ทิ้งลงขยะปกติแต่ว่า เข็มใบมีดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีถังทิ้งเข็มที่บอกว่าทุกคนจะต้องมีนะคะทุกร้านจะต้องมีนะคะก็ประมาณนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้สำหรับออกแบบคิ้วนะคะ แล้วก็ถุงมือก็จะมีถุงมืออยู่ตรงนี้ เป็นถุงมือที่แบบใช้ เปลืองมากอีฟเป็นคนใช้ถุงมือเปลืองมากคือถ้ารู้สึกว่าจะต้องหยิบของหรือว่าหยิบจับอะไรเงี้ยอีฟก็จะถอดถุงมือทิ้งแล้วก็ใช้ถุงมือคู่ใหม่เพื่อลดการสัมผัสการติดเชื้ออะไรเงี้ยก็คือจะพยายามไม่จับอะไรเวลาทำงานก็จะไม่จับอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการสักหรือว่าไม่เกี่ยวกับลูกค้าเลยก็คือจะทำงานจนกว่าจะเสร็จแล้วก็จะเคลียร์ station ทีเดียว นะคะก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะคะก็คือการเริ่มต้นเนี่ยอยากจะบอกว่า เราอาจจะไม่ต้องลงทุนด้วยเงินแบบว่าเป็นก้อนแบบหลายแสนบาทหลายล้านบาทก็ได้นะคะในช่วงเริ่มต้นจริงๆทุกคนสามารถเป็นช่างสักได้แต่ว่าสิ่งแรกที่คำนึงถึงเลยก็คือว่าตัวเองรักงานนี้จริงๆไหมแล้วพร้อมที่จะทุ่มเทไหมเพราะว่าอิฟเชื่อว่าในทุกๆงานในทุกๆธุรกิจที่แบบว่าคนที่เริ่มต้นนะคะมันยากหมด ไม่มีงานไหนที่มันแบบเริ่มต้นมาแล้วประสบความสำเร็จเลยมันอาจจะเจอแบบ struggle บ้างเจอปัญหาแต่ละคนก็ปัญหาก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยอิฟอยากให้ลองถามตัวเองลองคุยกับตัวเองให้จบก่อนเขียนออกมาใส่กระดาษก่อนก็ได้ว่าแบบว่าเราอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหนแล้วลองวางแผนดูแล้วก็ดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้างกับสิ่งที่เราตั้งใจอะไรเงี้ยอิฟเชื่อว่าทุกคนก็มีแนวทางของตัวเองเนาะอันนี้อิฟก็มาแชร์ไอเดียของอิฟเองนะคะว่ามันมีประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์หรือว่าทักมาปรึกษาคอร์สเรียนนะคะหรือว่าอะไรใดๆ ใน LINE แอดได้นะคะก็อย่างที่รู้กันนะคะถ้าใครเป็นนักเรียนอีฟจะรู้ว่าอีฟบอกทุกอย่างแนะนำหมดแม้กระทั่งการตลาดในการแบบว่าสร้างตัวตนยังไงทำยังไงก็คือบอกหมดเพราะว่าอีฟรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะอีฟเองเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงทางแล้วก็เคยงมหาทางรอดในอาชีพนี้ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายรอบแล้วรู้สึกว่ามัน ตายไปเราเอาวิชาหรือว่าเอาอะไรพวกนี้ไปไม่ได้เลยก็เลยอยากแชร์นะคะแล้วก็อีฟมีชีวิตดีขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพนี้นี่แหละแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสที่ได้มีชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีความสุขในการทำงานเหมือนที่อีฟเคยเป็นเช่นกันดังนั้นนะคะถ้ามีคำถามอะไรที่พอจะตอบได้นะคะก็จะตอบแต่ว่าถ้าคำถามอะไรที่มันเป็นในส่วนของคอร์สเรียนหรือว่ามันลึกเกินไปบางคำถามที่ไม่สามารถจะตอบได้เพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาเสียเงินมาเรียนกับเราด้วยเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าจะตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใครมีคำถามสงสัยอยากพูดคุยอะไรก็ทักมาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อีฟขอไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ